เวียกมาเวียกมือน้อง ตุยใส่ตำหูเขาไม่ไง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิมครับ พบพ่อกับอาวหำแหล่อีกคือคือเก่าเช่นเคย มาครับผมกินข้าวน้ำกันมื้อนี้ วันนี้ ได้หยังมากินจะเป็นหลายอย่างจังเลย โอ้เขาก็มีแตะหมดพี่น้อง เคาะจะบากกันเด้อ เขาหมดหลาย ฮะพี่น้องมาตำหุงเอาจังไหนก่อนอื่นกับแบงเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็เนาะเอากินข้าวน้ำกันเด้อเจ้าทางเลย เอา มามาพี่น้องมา อืมวัวใหญ่ห้างเขาติดมือ มีตำหุงกับก๋วยเตี๋ยวเอาใส่ข้างๆกันเลยอะ มามามา จัดครับคำยังไงจากดอก อืม โอ้ สุดยอดเลย โอ้ยยังเปรียบเลยแซ่บ เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งมึงพี่น้อง อืม มีผักแจ็คเส้นพี่น้อง กินแมวสิแล้วเนาะ มีผักก็กินให้เก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มามามา อืม เขาเฮ็ดเวียกมันจะเฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้อง ถั่วงอก กรอบกรอบ ตุยใส่ตำหูเขาไม่ไง อืม คักขนาด บรรยากาศสวนยางข้างหลังพี่น้อง ใส่สวนมาบางหันพี่น้องเอ้ย มันจะใส่สวนยาง <coughs> ปิ้งปลาหมึก <laughs> กินข้าวเสี่ยงเมียงพวกเราว่า <laughs> กินบายบาย อยากกินข้าวแซ่บตัวนี้พี่น้อง อืม ปั้นข้าวเหนียวใส่น้ำมันจังบ่แสบท้องพี่น้อง อืม ครับ ขออนุญาตพี่น้อง อืม ตำบักหุ่งครับ ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ เสียงนกฮ้องอื้อๆอยู่นกคุมอืด <laughs> นกกระปูด อุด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  ปูดตาแดง อืม โอ้คักครับ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีเลยพี่น้อง เสียงก็เงียบ <laughs> กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาผู้เดียว เอามอเตอร์ไซค์เป็นฉากให้ <laughs> อืม คักหลาย โอ้ คักคักคัก ฮะ เนื้อสัตว์แตกออกพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งห่อนทั้งแซ่บ ห่มกันอยู่นี่เบิดอร่อย โอ้กินไปกินมาส่งสีอิ่มเลยล่ะครับพี่น้องเอ้ย เอาทำแรกอะไร โอ้แซ่บไร ตำบักหุ่งใส่กับก๋วยเตี๋ยวแห้ง เอาข้าวเหนียวมาห้องท้องยามันแสบท้อง มาเบิดอันกับหมูกับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาแรกคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้สำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้า จังคอยเบิ่งคอยติดตามเอาคำแหล่สิเฮ็ดหยังสู้กินอีกนะพี่น้องเด้อกินง่ายๆแบบสไตล์บ้านๆเฮานี่แล้วเนาะกับบรรยากาศสวนยางพาราทางหลังพี่น้องหากก็จกยางขายเมื่อวานนี้ บ่ได้กรีดเองเลยพี่น้องให้เพิ่นกรีดเขาเจ้าอยู่เถียงนอนอยู่เถียงให้เขาเจ้ากรีดให้พี่น้องมันกรีดบ่ไหว <laughs> ทั้งเฮ็ดงานทั้งกรีด เวลามันก็บ่กะทันบ่ทันกันเนาะพี่น้องเนาะ คันได้อันนึงก็ต้องถิ่มอันนึงเนาะพี่น้องเนาะจำเป็นเลยเนาะให้เขาเจ้ากรีดนั่นแหละเฮาเฮาบ่ทันก็ให้เพิ่นกรีดให้ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะสวัสดีครับผม